ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ พามาลงน้ำอีกจักมื้อครับมื้อนี้ ลาบสาหร่ายอีสานหรือว่าลาบเทาครับ ลาบใส่ปลาทูครับ แล้วก็หอยเชอรี่ใส่ปลาแดกครับเบิ่งสีเขียวๆเหนียวๆครับนี่กับข้าวเหนียวร้อนๆครับขออนุญาตใส่มือครับสีเขียวๆเหนียวๆครับเบิ่งกับข้าวเหนียวร้อนๆหอมปลาทูหอมน้ำปลาแดกครับ เห็นแล้วเป็นตาแซ่บกินลาบเทานำกันครับมื้อนี้โดนๆกินเที่ยครับของแซ่บของหากินยากครับภาคอีสานผักก็มีสลัดนะครับ ตกแต่งบักเขือเทศหอมป้อมถั่วบักเปบครับ ถ้าบ่พี่น้องผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนอยากลาบเทาใส่ปลาทูใส่น้ำปลาแดกกับข้าวเหนียวร้อนๆก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับคำแรกครับคำใหญ่ๆแก้มป่องสองข้างแบบเหนียวจักหน่อยนะครับนี่ครับอืมแซ่บครับ <coughs> บ่ได้แบบกินโดนเติบแล้วใส่หอยเชอรี่เข้าไปอืมมันเหนียวครับก็เลยต้องใช้มืออั่นฉีกออกจักหน่อยอืมหอยเชอรี่พร้อมครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บคัก หัวแต่เลิกโรงเรียนมาฮอดครับ อุ่นข้าวแล้วก็อุ่นลาบเทาครับ พ่อเพิ่นลาบไว้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ จ่งให้ถ้วยหนึ่ง อืม แซ่บครับ ยุงเริ่มมาแล้ว เออ คำใหญ่ใหญ่ครับใส่หอยเชอรี่ ขมจักหน่อยครับใส่อัน มะเขือคืนครับ หากินยากนะครับเทานี่เดี๋ยวนี้ก็เลย ต้องในป่าลึกๆครับ วิ่งไปสอนเอาซั่วสิได้กินก็เลย อู้ยยุงก็หลายขึ้นแล้วครับตอนนี้ ข้าวเหนียวเบิดติ๊บแล้วครับแซ่บแฮง แซ่บครับเบิดถาดเลยเนี่ย เบิ่งครับ เรียบร้อย ลาบเทาใส่บักหอยเชอรี่ ใส่ปลาทูใส่น้ำปลาแดก แซ่บๆกับข้าวเหนียวร้อนมื้อนี้ว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับกินจนเบิดถาดเลยครับ ของแซ่บของหากินยากครับ ถ้าบ่พี่น้องนะครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ